สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ReachInnerSelf ห้องเรียนแห่งการเรียนรู้เพื่อการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อจะมาทำ Mini Reach Inner Self ค่ะ ให้ให้น้องสักสี่ท่านในคลิปนี้นะคะ อันนี้เป็นการทำเป็นวิทยาทานให้ให้ให้ได้รับรู้ถึงสภาวะอารมณ์ของตัวเองค่ะนะคะครูอ้อไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะคะสำหรับการทำ Mini Reach Inner Self ค่ะแต่สำหรับท่านใดที่ที่สนใจ ให้ครูอ้อวิเคราะห์ชุดข้อมูลหลายๆชุดเลยค่ะ คุยกันประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะเข้าใจตัวเองเห็นภาพตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นบางครั้งจะสงสัยว่าทำไมเราก็เป็นคนเก่งเนาะ แต่ทำไมเราถึงไม่มีความสุข มันติดอะไรหรอ ไม่ใช่เป็นการดูดวงนะคะ เป็นการวิเคราะห์จริงๆเลย เป็นการวิเคราะห์มิติต่างๆในชีวิตของเราค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วทำไมดูเราไม่ค่อยเป็นคนมีเป้าหมายเลยเนาะ เราก็เป็นคนเก่งนะ แต่ทำไมเราไม่เห็นประสบความสำเร็จอะไร หรือทำไมเรามักจะมีปัญหาสัมพันธภาพอยู่เสมอๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะมีคำตอบให้ทุกท่านเห็นภาพรวมของของสิ่งต่างๆในชีวิตของเรานะคะ เอาละค่ะ ท่านใดที่สนใจก็ก็ติดต่อมาได้นะคะ ทีนี้สำหรับตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวครูอ้อจะอ่านภาพต้นไม้ให้ฟังนะคะ สำหรับคุณท่านแรกนะคะ คือน้อง เอ็ม ดี ค่ะ น้อง เอ็ม ดี นะคะ ก็จะเป็นคนที่ มีความตั้งใจสูงค่ะนะคะ เวลาที่ที่จะทำอะไรเนี่ยดูภาพนี้ก็จะเป็นภาพของความตั้งใจ มีความลงตัวทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีคนก็อาจจะมองว่าคนอาจจะมองว่าเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ที่เยอะเนี่ยบางทีตัวเราอ่ะมันเหนื่อยนะคะ มันจะเหนื่อยเอง เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการว่าเราจะผ่อนคลายตัวเองอย่างไรนะคะ เป็นคนมีความเป็นเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นเด็กข้อดีก็คือจะมีความสดใสน่ารักกล้าคิดกล้าทำแต่ข้อเสียของความเป็นเด็กก็คือเมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้บริหาร คนอื่นอาจจะมองว่าเราเป็นคนที่เขาเรียกว่าหุนหันพลันแล่น อาจจะเป็นคนนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ คนอื่นอาจจะตามไม่ทัน เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงง่าย คือไปดูแล้วกันนิสัยของเด็กอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอุดรอยรั่วตรงนี้ให้ได้นะคะ ใช้จินตนาการที่ดีของเราให้มีประโยชน์เลยค่ะนะคะ แล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีสุนทรียะในจิตใจนะคะ เป็นคนที่ที่อ่อนโยนค่ะนะคะ ทีนี้บางบางครั้งถ้าเรามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเยอะๆ บางทีเราก็อาจจะพูดคำพูดบางอย่างที่มันเสียดแทงใจคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจค่ะ อันนี้ให้พึงระวังนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าจริงๆแล้วมีความสมดุลภายใน มีความเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน จิตใจดีงามค่ะนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะค่ะ ถ้า ช่วยติดตามครูอ้อนิดนึง มันจะมีมันจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ติดตามไปที่ ดร.อ้อนะคะ YouTube ดร.อ้อ กด subscribe ติดตามที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ สำหรับท่านต่อไปนะคะ ท่านต่อไปคือน้อง ซี ที ค่ะ น้อง ซี ที เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่หยุดอยู่กับที่ค่ะ มีพลังของการเคลื่อนไหวที่ที่ชัดเจน เป็นคนฉลาดค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมีความฉลาดดีมากค่ะ แต่จะต้องปรับปรุงในเรื่องของสภาวะอารมณ์ จะมีบางครั้งทีเดียวค่ะ เอาใช้คำว่าบ่อยครั้งก็ได้นะคะ ค่อนข้างใจร้อน เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งค่ะ จะมีสภาวะมีความไม่มั่นคงทางอารมณ์ เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดแล้วอารมณ์ไม่มั่นคงอะค่ะ มันก็จะดูเหมือนเป็นคนที่ที่เก่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นต้องปรับปรุงเรื่องของอารมณ์นะคะ ข้อดีเรามีมากมายค่ะ อย่าให้อารมณ์มันมาทำลายคุณสมบัติข้อดีๆของเรานะคะ นี่คือของน้อง ซี ที ค่ะนะคะ น้อง ซี ที ช่วยกด subscribe ให้ครูอ้อนิดหนึ่งนะคะค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะค่ะ ต่อไปคือน้อง เค เค แอล ค่ะ น้อง เค เค แอล นะคะ ก็จะเป็นคนที่เรียบง่ายสบายๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ก็จะมีอะไรมีความอ่อนโยนลึกๆในจิตใจ เป็นคนขี้สงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขี้สงสารดีค่ะ แต่อย่าสงสารคนอื่นมากกว่าตัวเอง มันต้องต้องกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจตัวเองเยอะๆค่ะ ความอ่อนไหวทางอารมณ์บางทีทำให้เราตัดสินใจช่วยอะไรใครไปโดยที่เราจะมาเดือดร้อนภายหลัง เพราะฉะนั้นก่อนจะช่วยอะไรใครนี่ต้องคิดให้ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องสภาวะอารมณ์ เพราะว่าการวาดรูปต้นไม้เนี่ยมันจะดูเรื่องของสภาวะอารมณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ยังไม่ค่อยมั่นคงนะคะ อย่าขี้สงสารมากจนเกินไป อย่างอื่นดีหมดแล้วนะคะ จินตนาการดี มีชีวิตที่สมดุลแล้วค่ะ แค่แค่สงสารคนอย่ามากเกินไปเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่ประมาณนี้นะ อ่านจากภาพนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดูหมอนะคะ อันนี้ไม่ใช่ดูหมอ ถ้ายังไงช่วยกด subscribe นิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับท่านสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็คือน้อง สอง เอ็น นะคะ น้อง สอง เอ็น เนี่ยภาพนี้จะสะท้อนถึงเป็นต้นไม้ที่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ซับซ้อนค่ะนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคงทางจิตใจนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันคือคนคือสัมพันธภาพดี เพราะว่าเรามีความชัดเจนในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็อารมณ์อารมณ์เสถียรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะเป็นทุนที่ดี ทีนี้ทำอะไรต่อไปให้เราเป็นคนเก่งขึ้น ไปหาเลยค่ะว่าเราเก่งอะไรดีอะไร และพัฒนาตรงจุดที่เราดีให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ หรือเราต้องการการเติมเต็มความรู้ด้านไหนทำเลยค่ะนะคะ เรามีทุนที่ดีในเรื่องของอารมณ์ เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครๆก็อยากจะสนับสนุนไปพัฒนาด้านความเก่งค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะคะ ทำให้เก่งยิ่งขึ้นค่ะ เอาละค่ะ นี่คือน้อง สอง เอ็น นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจก็ส่งรูปต้นไม้วาดมาเองนะคะ ใช้ดินสอ ใช้ปากกาดีกว่าจะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ช่วยติดตามครูอ้อทาง ดร.อ้อนะคะ กด subscribe ให้นิดนึงค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ